ค่ะ
ก็ฝากติดตามช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็มีหลายเรื่องนะคะ ที่อยากจะมาพูดตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะป้าเปียกมาในคลิปนี้ป้าเปียกอยากจะมาแสดงความยินดีกับมานาสตอรี่นะคะ ช่องมานาสตอรี่ที่มานาก็หายป่วยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ป้าเปียกก็ดูคลิปอยู่ แต่ว่าป้าเปียกก็ยังไม่มีโอกาสมาแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่มานาสบายดีแล้วหายดีแล้ว แล้วก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านกกอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มงานน่าจะเริ่มงานวันนี้ ก็ยินดีด้วยนะคะมานา แล้วก็มีบ้านพักหลังใหม่ด้วยใช่ไหมคะข่าวว่าไปพักกับบ่าวต่อยใช่ไหมคะ ก็ดีด้วยนะมานายินดีด้วยนะคะ ที่อาจจะไม่ต้องนอนที่เต็นท์ไม่ต้องเสี่ยงกับโดนน้ำฝนไหลมานะคะ แล้วก็จะได้ปลอดภัยด้วยที่สำคัญมีเพื่อนด้วยนะคะ ก็ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณนะคะบ่าวต่อยเป็นคนที่มีน้ำใจก็ให้มานาสตอรี่ได้อยู่ที่บ้านของบ่าวต่อยด้วยนะคะป้าเปียกเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วป้าเปียกก็รู้สึกมีความชื่นชมยินดีนะคะ รู้สึกว่าน้ำใจของพี่น้องยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกนะคะ สายลุงพล ก็ยังให้เราเห็นถึงความน่ารักและก็ความน่าประทับใจที่สำคัญเราดูเรื่องราวข่าวคราวของเขาที่นั่นแล้วทำให้เรามีความรู้สึกอย่างน้อยมันก็มีสิ่งดีๆ เยอะแยะอยู่นะคะในไม่ใช่อย่างน้อยสิ มันก็มีสิ่งที่ดีๆ เยอะอยู่นะคะ กับบนโลกใบนี้นะคะ มันมีมุมมองดีๆ ให้ที่จะให้เราดูที่จะให้เราได้นำมาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ดูแล้วมองแล้วดูมีรอยยิ้มป้าเปียกก็พลอยยิ้มไปด้วยนะคะ มองแล้วก็ยิ้มไปด้วยก็ดีใจ แล้วก็เมื่อมานาก็มีโอกาสได้มาหาลุงพลด้วยนะคะ มีโอกาสได้ทานข้าวกัน ก็มีถามข่าวคราวความเคลื่อนไหว เป็นอย่างไรบ้าง การรักษาพยาบาลเป็นยังไงก็มีลุงจิมมี่ด้วยนะคะ มีพี่อ๋อด้วยไหมพี่อ๋อ DIY นะคะ ที่ทานข้าวด้วยกันอยู่ตอนนั้นบ้านป้าคำใสป้าเปียกก็ดูอยู่นะคะ ก็ดีด้วยนะคะก็รู้สึกว่าดีใจที่พี่น้องลูกหลานเหล่ายูทูบเบอร์ห่วงใยซึ่งกันและกัน ก็อาจจะมีกระเซ้าเย้าแหย่กันบ้างนะคะ แต่ว่าในความรักนะ ในความรัก ในความปรารถนาดีต่อกันนะคะ ก็ยินดีด้วยนะมานาขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งที่ทุกคนพี่น้องผองเพื่อนเหล่ายูทูบเบอร์ของมานาก็ ยินดีต้อนรับกลับมาทำงานที่บ้านกกอกเหมือนเดิม เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลที่จะ เข้มแข็งสู้ฝ่าฟันต่อไปเรื่องสุขภาพนั้นก็มหัศจรรย์อยู่นะที่มานาก็หายเร็วอยู่นะคะ เท่าที่ดู ใครๆก็พูดนะคะป้าเปียกก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันว่าตอนแรกรู้สึกว่าเจ็บหนัก เอาการอยู่นะคะ ตอนที่หามส่งโรงพยาบาลในวันนั้น แล้วก็วันที่ลุงพลได้ดูแลป้าแตนได้ไปดูแลถามไถ่ข่าวคราววันนั้นรู้สึกว่า ก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นเยอะนะคะ ตอนที่อยู่บ้านกกอกนะคะ หลังจากนั้นก็ลุงพลแล้วก็ทีมงานนะคะ รถของลุงจิมมี่เรื่องจริงนะคะ ก็ได้ พามานากลับ ไปส่งที่บ้านใช่ไหมคะ เพื่อไปรักษาตัว แต่หลายคนก็ตื่นเต้นป้าเปียกเองก็ เหมือนได้ยินแอดเจ แดกเดอร์วันนั้นนะคะ พูดวันที่มานามาถึงตอนแรกนะคะ เหมือน โอ้โห ตกใจนิดๆนะคะ แต่ก็ดีใจนะคะว่า มานาจริงๆเหรอเนี่ย ลงจากรถมาเดินได้แล้ว เพราะว่าแอดเจบอกว่าไม่ค่อยได้ติดตามข่าวคราวเหมือนกัน แต่ว่าพอมาวันนี้เห็นเดินลงจากรถนี่ตกใจมากบนความดีใจว่างั้นนะคะป้าเปียกก็เหมือนกันนะคะป้าเปียกทำงานเยอะมากนะคะในช่วงที่ผ่านมา ป้าเปียกเร่งงาน ด่วนนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ ก็ถามบ้างนะป้าเปียกก็เข้าไปถามข่าวคราวบ้าง ก็มีการได้ให้กำลังใจกันบ้างอยู่นะคะ กับมานานะคะ ถึงแม้ว่าไม่มากไม่มายนะคะแต่ว่าป้าเปียกก็ถามข่าวคราวอยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยได้เข้าทุกวัน ไม่ค่อยได้เข้าตลอดนะคะ แต่ว่าป้าเปียกก็ถามคราวเข้าอยู่นะคะ ยังไงก็ ดีใจด้วยนะ มานา ดีใจด้วยอีกครั้งหนึ่ง ที่จะได้กลับมาทำงานที่รักทำงานที่ชอบ เพราะว่ามานาบอกว่าเหงามากอยู่ที่บ้าน คิดถึงกกอกอยากมาหาพี่น้องของเพื่อนที่นี่อยากมาทำงานที่นี่ ก็ได้มาทำแล้วสมปรารถนานะคะ ก็สู้ต่อไปขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดียิ่งยิ่งขึ้นไป ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีเข้ามาก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ขอ ป้าเปียกก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งแรงใจนะคะ แล้วก็คุณลุงอ่อนจันทร์นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับมานาด้วยอีกคนหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ